สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับ ขออนุญาตที่จะแนะนำนะครับ หลังจากที่ เห็นข่าวนะครับ ทางเฟซทางกลุ่มหลาย ๆ กลุ่มนะครับ พี่น้องที่ชื่นชอบการต่อนกเขานะครับ พี่น้องชาวนกเขาเขาใหญ่เขาชวา หรือว่าเอาง่ายๆและหลาย ๆ ประเภทแล้วกันนะครับ ที่ต้องใช้ส้าวต่อนะครับส้าวต่อก็คือตัวที่ ตอนนี้มันจะมีอยู่หลายแบบนะครับ ที่เห็นพี่น้องหรือว่าเห็นตาม YouTube ตามเพจต่างๆ เอามาลงกันนะครับ ก็จะเป็นทั้ง เดิมๆเลยเราจะใช้ก็คือเป็นไฟเบอร์นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะมีพวกไฟเบอร์คาร์บอนหรือว่าอาจจะเป็นคาร์บอนเลยก็มีนะครับคาร์บอนเนี่ยก็คือมันจะ กึ่งนำนะครับกึ่งนำไฟฟ้านะครับ แต่ว่าต้องเช็คดีๆด้วย แล้วก็มีล่าสุดเอาที่แน่ๆเลยชัดเจนสุดก็คือสแตนเลสครับสแตนเลสหรือว่าอลูมิเนียมนะครับ หลายๆท่านก็คงจะเห็นแบบที่ล็อกกลางลำ ล็อกตรงไหนก็ได้อย่างเงี้ยครับหมุนเกลียวแล้วเข้าไปล็อกเนี่ยอันนี้นะครับตัวนี้ที่เป็นข่าวกันอยู่นะครับ เห็นกันอยู่ก็ยังไงก็ก่อนอื่นก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจกับ ท่าน สมาชิกแล้วก็ครอบครัวของ ท่านที่ประสบอุบัติเหตุด้วยนะครับ ที่ไปเกี่ยวสายไฟแล้วโดนไฟดูดเอานะครับ ก็ถึงกับเสียชีวิตนะครับ พี่น้องก็คงจะติดตามกันอยู่ คงจะเห็นตามเพจตามกลุ่มกันนะครับ ทีนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ ที่อยากจะบอกอยากจะแนะนำเผื่อๆสำหรับมือใหม่แล้วก็มือเก่าด้วยนะครับ ยังไงก็ ฝากด้วย นะครับ ถือว่าเป็น เอาง่ายๆเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแหละนะครับ ก็ส่วนมากนะครับส้าวต่อเพนียดที่เราใช้กันอยู่บางคนก็ เช็คนะครับ ว่านำไฟไหมหรือว่าไม่นำไฟนะครับ บางคนก็ ไม่ได้เช็คเลย เห็นเขาต่อสายไฟก็ต่อเหมือนกันนะครับนี่ครับ อย่างที่ผมต่ออยู่เนี่ย ผมก็ต่อที่สายไฟครับ เนี่ยครับ เอาขึ้น เอาเขาชวาขึ้น สายไฟเนี่ยถ้าเป็นลักษณะของแรงต่ำอย่างนี้นะครับ ถ้าเราดูเทียบกันเลย อันนี้เป็นไฟ3เฟสนะครับ3เฟสก็คือ ข้างบนเนี่ยเป็นสายเปลือย ซึ่งเป็นสายสลิง ตัวนั้นเป็นสายกาวครับ ก็คือเอาง่ายๆไฟลบนะครับ ไฟลบตัวนี้จะไม่มีผลนะครับ ถ้าพอที่จะรู้เรื่องไฟหน่อย ตัวนี้ก็คือเราเกี่ยวไม่เป็นไร แต่3สายนะครับ3สายดำๆเข้มๆอยู่ข้างล่างนะครับข้างล่างเพนียดลงมานะครับ ช่วงที่ส้าวไปแตะนะครับ ตรงนั้นคือ เป็นสายลายนะครับ สายลายก็คือสายไฟ ไฟบวกเอาง่ายๆว่าไฟบวกนะครับ เข้าใจง่ายๆ ไฟบวก แล้วในกรณีที่เราขึ้นไปเกี่ยวเนี่ยบางทีบางท่านก็อาจจะเกี่ยวตรงสายดำ ที่มีฉนวนอย่างนี้ไม่เป็นไรครับ แต่บางทีถ้าเป็นไฟบ้านโดยทั่วไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ไฟบ้านโดยทั่วไป เราจะเห็นพวกที่ใกล้ๆเสาส่องสว่างนะครับ เนี่ยฮะเนี่ย ย้อนแสงนิดนึงเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ดูครับพี่น้อง เนี่ยครับเขาก็จะมีการปอกสายนะครับ ปอกสายเพื่อที่จะเชื่อมเข้ากับ แสงสว่าง หรือว่าไฟถนนทั่วไปนี่แหละนะครับ เนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาบางทีเขาปอกแล้วก็เขาอาจจะ หุ้มเก็บไม่เรียบร้อยนะครับ อาจเป็นว่าพันสาย ไม่เรียบร้อยนะครับ พอเราเอาตะขอไปเกี่ยว ทีนี้ไฟลงเลยครับ ไฟลงแล้วก็ลงตามส้าวหรือว่าตามคันของเราได้ แต่ในกรณีที่ผมใช้เนี่ย ตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะครับ อันนี้เป็นไฟเบอร์ ไฟเบอร์ข้อเสียก็คือเขาอาจจะอ่อนนั่นแหละแล้วก็แตกง่ายนะครับ แต่บอกได้ตรงเลยนะครับว่ามันปลอดภัยกว่านะครับ เอาอย่างนี้แล้วกัน safe กว่า ถ้าเราพลาดอย่างนี้ โอกาสที่ถ้าฝนไม่ตกถ้าคันไม่เปียกจริงๆคันตัวส้าวไม่เปียกจริงๆก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ อันนี้บอกตรงเลยว่าไม่น่าจะมีปัญหา แต่ก็อย่าลืมนะครับ ในกรณีที่สมมุตินะครับ สมมุติว่าข้างบนเป็นสายกาวเราไปพาดสายกาวในลักษณะอย่างนี้นะครับ ข้างบน แต่ถ้าข้างล่างเปลือยแล้วตัวที่เราเอาไปพาดเนี่ย เป็นช่วงที่เป็นเหล็กต่อนะครับ เป็นเหล็กหรือว่ามีโลหะเนี่ย แล้วเอากาว มาชนกับสายลายหรือว่าสายบวกเนี่ย อันนี้ตุ้มเลยนะครับ อันนี้อันตรายเหมือนกัน ก็ต้องเช็คดูนะครับ ดูลักษณะว่าสายเนี่ยมันเป็นช่วงข้อต่อหรือว่าสายเปลือยไหมปลอดภัยไหม ส่วนมากเขาชวาส่วนมากเราต่อเราก็จะชิดหัวเสา เพราะว่านกจะขึ้นหัวเสานะฮะ ขึ้นมาหัวเสา แล้วก็กระโดดได้ง่าย แต่ ก่อนที่จะขึ้นก็ต้องเช็ค นิดนึงนะครับ เช็คดูในรายละเอียดของ รอยปอกรอยปาดสายนะครับ ดูว่าเขาปิดเรียบร้อยหรือว่าเอาง่ายๆถ้ามีรอยก็อย่าเสี่ยงเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าทั้งแดดทั้งฝนทั้งจิปาถะเนี่ย มันทำให้ตัวเทปพันสายเนี่ยมันอาจจะหลุดออกได้ เพราะง่ายๆแหละเขาก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเอาอะไรขึ้นไปเกี่ยว เพราะเขาคิดอยู่แล้วว่า คือเขาก็มีแค่พันสายไฟแล้วก็ไม่มีใครเข้าไปแตะต้องตรงจุดนั้นอยู่แล้วพวก เคเบิลเนี่ยก็จะเดินข้างล่างเห็นไหมครับกลุ่มเคเบิลก็จะอยู่ในระดับล่าง แต่ตัวเนี้ยสายบนสุดเนี่ยเขาก็จะเรียงแล้วก็มีช่องไฟห่างพอสมควรนะครับ แต่บางทีที่บางคนช่วงสายมันไม่แน่นไม่ตึงเนี่ย เราเอานี่ไปเกี่ยวสายกาวเนี่ยตัวข้างบนนะครับ อาจจะลดลงมาแตะที่สายลายได้นะครับ สายบวกลบกับบวกอาจจะมาแตะกันเพราะว่าเส้าดึงพะเนียดลงมาเนี่ย อาจจะทำให้เกิดไฟช็อตได้นะครับ อันนี้ก็คือเผื่อเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าสายมันตึงอยู่อย่างนี้นะครับ อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยอย่างที่ผมต่ออยู่เนี่ย ไม่เป็นไร เราเกี่ยวแล้วก็ยังมีช่องว่างประมาณ 20-30 เซนเนี่ย คือยังไงก็ไม่แตะกันอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวคันเส้าเราเนี่ยช่วงที่เห็นดำๆนะครับผมพันเทป พันสายไฟไว้หมดนะครับ เทปพันเพื่อที่กัน safe เพราะว่าบางทีเราพันแล้วเราเอา ตะขอเราไปเกี่ยว ตรง ตรงสายกาวสายลบข้างบนนะครับ แล้วเราเอาคันเราไปแนบแล้วเผื่อตรงนี้มีแผลเปิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้น1 2 3หรืออะไรก็ได้ มันเป็นบวก มันก็จะเป็นเหมือนกับเราไปเชื่อมไฟจากลบเข้าบวกเลยทันทีก็ เกิดการช็อตเกิดการระเบิดเลยนะครับ อย่างเงี้ยตุ้มเลยนะครับ อย่างเงี้ยขาดครึ่งเลยถ้าอาการอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง แล้วทีนี้ อันนี้คือส่วนที่มาแนะนำกันนะครับ แล้วก็ส่วนที่อยากจะแนะนำนะครับ สำหรับมือใหม่มือเก่านะครับ หรือว่าท่านที่ทำเป็น หรือว่าท่านที่ไม่ทำก็สามารถที่สั่งได้นะครับ อันนี้คือที่ผมทำอยู่นะครับ อันนี้คือหัวส้าวนะครับ หัวส้าวจะบอกลักษณะของหัวส้าว นะครับ แต่สำหรับท่านที่เกิดอุบัติเหตุผมไม่แน่ใจว่าใช้หัวส้าวแบบไหน เพราะว่าเท่าที่ไล่ดูรูปแล้วไม่เจอนะครับ ว่าเป็นแบบไหน ลองดูนะครับ อันนี้คือถ้าท่านไม่มีอยู่ที่ใช้อยู่ลองใช้วิธีนี้นะครับ ผมใช้เป็น ท่อสายยางนะครับ สายยางในการสวมตะขอนะครับ เนี่ยครับพี่น้องดูลักษณะอย่างเงี้ยสวมตะขอเพื่อที่ save อะไร save สายไฟนี่แหละนะครับ เพราะว่าลักษณะเนี้ย แล้วตัวตะขอเนี่ยผมจะทำลึกลงมานะครับ คือยกขึ้นข้างบน เพราะว่าถ้าบางทีเชื่อมติดแล้วออกมาอย่างนี้เลยเนี่ยเราใส่สายยางเข้าไปเราก็ได้แค่นี้ แล้วก็มันก็จะติดที่มุมนี้ แต่ลักษณะของการเกี่ยวเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ คือเกี่ยวอย่างนี้นะครับน้องดูอย่างนี้ ถ้าสมมุติสายไฟเป็นแบบนี้ ถ้าลักษณะการเกี่ยวอย่างเงี้ย ดูครับตำแหน่ง นี่ครับ คือตัว สายยางนะครับ ก็จะหุ้มทั้งซ้ายและขวา แล้วก็รอบสายไฟนะครับ อันนี้ safe นะครับ แต่ ตัวนี้เป็นโลหะนะครับ ตัวนี้คือเหล็ก เป็นไปได้นะครับ ตัวนี้เราพันขึ้นมาเลยนะครับ พันเทปพันสายไฟเข้ามาให้ safe ตรงจุดนี้ได้เลย อันนี้คือดีที่สุดนะครับ ตัวคันส้าวเราลงมาเนี่ยไม่เป็นไร เพราะว่าอย่างน้อยๆเราจะป้องกันนะครับ ถ้าสมมติประมาณเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าสายไฟมันอยู่ในตำแหน่งที่ชิดกันนะครับ อย่างเงี้ย พอเราเกี่ยวลงมาแล้วปุ๊บตัวนี้สมมุติว่าตัวนี้เข้าไปแตะแล้วก็ เป็นสายกาววิ่งแล้วนะครับ วิ่งลงมาที่นี่ แล้วทีนี้สายล่างเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกัน อาจจะมาแตะที่เหล็กตัวนี้นะครับ ก็เกิดการระเบิดได้ เกิดการช็อตได้ อันนี้ก็คือต้องเผื่อนะครับ เพราะว่าบางจุดเนี่ยสายไฟมันจะไม่เหมือนกัน บางที่เป็นสายไฟเก่าๆ สายเขียวสายอะไรที่โยงระยงระยางกันเนี่ย มันอาจจะทำให้ตรงเนี้ยช็อตได้ ฉะนั้นแล้วตัวของผมนะครับ ที่ผมใช้งานอยู่ก็คือผมจะพัน เทปพันสายไฟนะครับ หุ้มกันไว้เลย อย่างน้อยๆแหละ เราแตะได้อาจจะเป็นแผลเปิดของสายไฟก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันมียางตัวเนี้ย ยางตัวเนี้ยเป็นฉนวนกันไฟ ลงหัวส้าวเลยนะครับ แล้วก็ แน่นอนถ้ากันตรงนี้ได้ก็คือ ข้างล่างเราก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ อันนี้ก็คือเอามาฝากกันนะครับ ใครที่ทำก็แนะนำทำ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ถ้า ทำไม่เป็นหรือว่าไม่อย่างนั้นก็สั่งครับผมส่งทั่วประเทศส่งได้ทั่วไทยแต่ว่าต้องยอมรับนะครับต้องงานต้องตามสั่งเท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้ก็ทำไม่ทัน คือตัวนี้นะครับเอาจะเป็นแบบ2ตะขอหรือ3ตะขออย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับตัวนี้เป็น แป้นนะครับเป็นแบบแป้นน็อตตัวนี้ก็จะ ใช้งานง่ายนะครับ หมุนเข้าง่ายล็อกได้ง่ายนะครับ อันนี้คือตัวที่เป็นหัวส้าวนะครับเราจะใช้ได้กับพะเนียดทุกรุ่นนะครับแล้วก็ล็อกได้แน่นด้วยนะครับไม่โยกไม่อะไร แล้วก็ที่แน่ๆคือปลอดภัยด้วยนะครับอันนี้ safe ให้ในระดับหนึ่งแต่ทั้งบททั้งมวลนะครับ พี่น้องก็ต้องดูสถานที่ดูพื้นที่นะครับ ในการใช้งาน ก็ต้อง save ตัวเองด้วยนะครับ เนี่ยขนาดหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนหน้าหนาวเนี่ยมันไม่มีฝนสายไฟไม่เปียกไม่ชื้น ส้าวไม่เปียกน้ำก็ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ว่าไม่อยากให้เกิดนะครับหลายรอบแล้วนะครับเคยเห็นอย่างนี้ เพราะว่าจังหวะที่เราจับคันส้าวเนี่ยแล้วเราไปเกี่ยวฟุบเนี่ย มันปล่อยไม่ได้เลยนะครับมันไม่ใช่ว่าไปแตะโดนแล้วก็เราสะบัดได้คือเรากำให้แน่นเพราะว่าเรากลัวพะเนียดเราร่วงทีนี้ก็สะพานไฟดีๆนี่เองนะครับมันก็เลยเป็นปัญหาว่ามันโอกาสพลาดแล้วโอกาสเสียชีวิตนี่สูงมากนะครับ ยังไงพี่น้องก็ฝากด้วยนะครับฝาก save กันนิดนึงนะครับ ไม่อยากจะเห็นข่าวแบบนี้เลยนะครับในวงการคนต่อนกนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ดราม่านะครับคนที่ไม่เห็นด้วยคนที่โลกสวยก็อาจจะมองไปอีกมุมนึงสำหรับในกลุ่มคนที่เล่นคนที่ เลี้ยงนกเองก็ได้แค่แสดงความเสียใจนะครับแล้วก็มาดูกัน หลายๆอย่างมันเป็นองค์ประกอบครับเป็นไปได้นะครับผมแนะนำอย่างนี้คือถ้าส้าวนะครับ ตัวส้าวเองแนะนำเป็นไฟเบอร์เลยนะครับ แนะนำเป็นไฟเบอร์เลย ดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดนะครับหลายๆยี่ห้อโทษนะครับ นะครับหลายๆยี่ห้อเนี่ยอย่างเงี้ยที่ผมทำส้าวเล็กอยู่ใช้อยู่นี่เป็นไฟเบอร์นะครับนี่ครับลักษณะการพันมันก็จะพันมาอย่างเงี้ย แต่นี่คือไม่ได้ไปต่อสายไฟนะครับ แต่ก็จะพันปิดมาอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะอันนี้พันปิดมาอย่างนี้เลย ตัวนี้เป็นไฟเบอร์แน่นอนไม่เป็นสื่อไฟฟ้านะครับ สบายใจได้แต่ตัวนั้นน่ะยอมรับว่าแข็งแรงนะครับพวกที่เป็นโลหะแข็งแรงแล้วก็คนขายก็จะแนะนำพี่น้องว่า เล่นป่าเล่นทุ่งเล่นต้นไม้ได้แต่อย่าลืมนะครับพี่น้องบอกได้เลยนะครับเล่นป่าเล่นทุ่งเล่นตามเขานะครับ อย่าลืมนะครับตัวนั้นโลหะแล้วก็ปลายแหลมน่ะอันนั้นคือสายล่อฟ้าดีๆนี่เองนะครับ ย้ำนะครับสายล่อฟ้าเลยนะครับอย่าลืมว่าแค่กระดิ่งวัว ฝนตกฟ้าร้องเนี่ย ยังผ่านะครับฟ้ายังผ่ามาหาที่ลงนั่นคือสื่อไฟฟ้าแล้วเราเศร้าในลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยดูครับมันเหมือนเสาอากาศนะครับเหมือนกับสายล่อฟ้าเลยปลายแหลมขึ้นข้างบนถ้าเป็นโลหะแล้วเราคิดว่ามันจะเป็นยังไง หนักด้วยนะครับหนักด้วยหนักแล้วก็ ไม่ใช่แค่สื่อไฟฟ้านะอันนั้นเราระวังไม่ได้ด้วยนะครับถ้าฟ้าผ่านี้ระวังไม่ได้นั้นอันตรายมาก แต่มันยังไม่มีเกิดนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันใครที่จะสนใจหรือว่าที่อยากจะได้แข็งแรงมีลูกค้าหลายท่านนะครับถามมาเหมือนกันถามผมเหมือนกันว่า มีที่เป็นโลหะมีที่เป็นสแตนเลสไหมผมก็ พูดตรงผมไม่อยากแนะนำครับเพราะมีหลายท่านที่ขายอยู่เดี๋ยวมันจะเป็นไปดราม่ากัน ก็เอาเป็นว่ามันเป็นข่าวแล้วก็ขอพูดหน่อยแล้วกันนะครับฝากเตือนหน่อยแล้วกันพวกนี้ เบาอาจจะไม่แข็งแรงอาจจะแตกอาจจะหักง่ายนะครับแต่ง่ายชีวิตเราครับเซฟไว้ก่อนนะครับ โอเคครับพี่น้อง เป็นสาระยังไงก็ฝากแชร์ด้วยนะกันนะครับถ้ามีประโยชน์นะครับฝากแชร์เข้าไปที่กลุ่มหลายๆกลุ่มด้วยถือว่ามาแนะนำกัน นะครับมีหลายๆท่านที่ลงขายหลายๆเพจที่ลงขายผมไม่ได้บอกว่ามา แนะนำมาซื้อกับผมนะครับก็คือหลายๆท่านก็มีก็เห็นอยู่แล้วสั่งได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็โทรปรึกษาหรือว่า ทักมาก็ได้เดี๋ยวผมจะ แนะนำอันนี้มีส่งให้นะครับมีส่งให้พวกนี้อยากได้หัว อยากได้เฉพาะหัวส้าวก็ได้หรือว่าเฉพาะมีส้าวอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนเฉพาะหัวก็ได้นะครับก็ ส่งทั่วไทยครับยังไงก็ติดต่อที่เบอร์โทรนะครับ หรือว่าที่เฟซของแพะพารวยได้เลยนะครับถ้าเข้ามาได้เลย โอเคครับพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ